อ๋อโอเคครับจริงๆก็ อาการของพี่โอปอเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่า เครียดทั้งคู่นะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยอาการคือจากที่พี่โอ๊คเนี่ยตรวจเองก็คือกอดพี่โอปอนี่แหละอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท้องเขาแข็งขึ้นนะครับเราก็จำได้ว่าตอนที่เป็นนักเรียนแพทย์เป็นนิสิตแพทย์นะครับมันเหมือนเป็นสัญญาณว่ามดลูกมันเริ่มหดรัดตัวนะครับซึ่ง คุณโอปอเนี่ยจริงๆแล้วก็ตั้งครรภ์ตอนนั้นเนี่ยได้ประมาณ6เดือนก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่า อาจจะเนื่องจากครรภ์แฝดด้วยก็จะมีอาการอย่างนี้ได้วันรุ่งขึ้นก็เลยรีบพาไปพบคุณหมอแล้วก็ตรวจตามนัดนะครับพอตรวจมาก็พบว่ามีมดลูกหดรัดตัวจริงนะครับแล้วก็ เจอภาวะที่ปากมดลูกของคุณโอปอก็ เหมือนกับจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์ก็อธิบายไว้ว่าคุณโอปอเนี่ยตัวเล็กนะครับแล้วก็เรามีลูกแฝดด้วยนะครับแล้วตอนนี้ท้องคุณโอปอก็ใหญ่มากนะครับทำให้ก็เลยแนะนำว่าคงจะต้องรับการพักผ่อนในโรงพยาบาลนะครับพร้อมทั้งให้ยาเพื่อให้ ชะลอการคลอดเอาไว้นะครับ ก็ในช่วงสัปดาห์แรกก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ได้อัปเดตอะไรให้ฟังเลยเพราะว่าอาจจะทั้ง สภาพจิตใจแล้วก็ความพร้อมอะไรของพวกเราก็คือยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ
อย่างตอนนั้นข่าวที่ออกมามันค่อนข้างน่าตกใจตรงที่ว่าเหมือนกับว่ามีข่าวว่าจะ
อาจจะเสีย
แท้งหรือว่า
อ๋อครับ
แค่เป็นการคลอด
ครับจริงๆก็อายุครรภ์เนี่ยในช่วงนั้นก็ถือว่าลุ้นมากเลยนะครับเพราะว่า6เดือนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับแล้วก็ คือมันก็เป็นช่วงลำบากมากที่สุดในชีวิตของเราอะครับ แล้วก็ มันก็เป็นช่วงที่เราต้องอดทนมากเพราะว่าต้องรอแล้วก็ดูอาการวันต่อวัน นะครับซึ่ง จริงๆก็อยากจะบอกทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่พร้อมจริงๆนะครับแล้วก็จนเวลาก็ล่วงเลยมาตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่7แล้วก็ถือว่าความปลอดภัยก็เยอะขึ้นทั้งตัวคุณโอปอทั้งลูกๆด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์แบบคลอดก่อนกำหนดแล้วล่ะนะครับคือคงไม่ได้ใช้คำว่าการแท้งแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้น้องๆก็แข็งแรงดีนะครับที่ตรวจล่าสุดน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์คุณโอปอก็ได้พักผ่อนแล้วแล้วก็ได้รับยาก็ โอเคนะครับตอบสนองต่อยาดีนะครับตอนนี้ครับ
พี่โอ๊คตอนนี้สบายใจขึ้นหรือยัง
สบายใจขึ้นทุกวันครับต้องบอกเลยว่าทุกวันที่ผ่านไปคือสบายใจขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้สอนผมเยอะมาก นะครับมันสอนให้เราอดทน ผมถือว่าลูกสอนผมนะคราวนี้นะครับสอนตั้งแต่ยังไม่เกิด แล้วทำให้เรารักเขามากรู้เลยว่าเรารักเขามากแค่ไหน
พี่โอ๊คคะตอนนี้คือพี่โอปอลยังอยู่ที่
ครับ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดครับคือคุณหมอวางแผนว่าก็อยู่จนคลอดน้องให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ
ตอนนั้นที่เราเริ่มรู้ว่าแบบพี่โอปอมีภาวะเสี่ยง เรา ใจหายหรือยังไง
อืม มันผสมปนเปกันนะครับมันมีทั้งความกลัวมีทั้งด้วยความเป็นแพทย์ด้วยมั้งอาจจะโชคร้ายนิดนึงคือพอเป็นแพทย์เราก็จะรู้เยอะพอรู้เยอะก็คิดเยอะ นะครับแล้วมันก็ต้องเวลาที่เราเข้มแข็งอะ เพื่อโอปอที่เขาก็ เป็นแม่ซึ่งเขาก็จะต้องมีความรู้สึกอะไรเยอะมากมายนะครับเราก็ต้องพยายามเป็นหลักให้ได้นะครับก็พยายาม ให้คุณโอปอและลูกๆได้รับการรักษาที่ดีที่สุด นะครับและทุกอย่างก็ผ่านพ้นไป
ให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างคะ
ครับผม อืมก็ คือผมสัญญากับเขาอะครับตั้งแต่แต่งงานแล้วว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับแล้วก็อย่างเหตุการณ์เนี้ยตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าโรงพยาบาลเขาก็ค่อนข้างใจเสีย เนื่องจากคุณโอปอก็อย่างที่รู้กันดีก็เป็น working woman เต็มตัวนะครับก็เหมือนกับ จะติดต่องานมีภาระหน้าที่เยอะเป็นผู้บริหารมีลูกน้องมากมายคือห่วงคุณโอปอเยอะเยอะมากจริงๆนะครับ แต่พอ คุณหมอเนี่ยสั่งพักเลยก็คือทุกอย่างคุณปอจะต้องเสียสละมาก คืออยู่บนเตียงนอนราบอย่างเดียวเท่านั้น ทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันห้ามลุกจากเตียงเนี้ยเตียงเดิมเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยให้นานที่สุดนะครับ อืมครับ
ต้องยังต้องเคร่ง
ครับ
ต้อง
ยังเคร่งครับยังก็คุณหมอก็บอกให้พักให้มากที่สุด นะครับ ก็ ผมก็รักเขามากขึ้นนะครับ รักเขามากขึ้นทุกวันนะครับเห็นเลยว่าความเป็นแม่มันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็ ทุกวันเราก็ปรับตัวกันได้มากขึ้นแล้วก็ผมสัญญากับเขาว่าไม่ว่าจะไปทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย จะต้องอยู่ด้วยกันทุกวัน ครับ ก็อยู่ด้วยกันทุกวันครับอยู่ด้วยกันทุกวันเท่าที่สถานที่และก็การรักษาจะอำนวย นะครับอยู่ด้วยกันตลอดครับ
มีแผนคลอดน้องจะมีก่อนกำหนดเร็วมากขึ้นไหมคะ
กำหนดไม่ได้เลยอะครับคือจริงๆแล้วก็ ยิ่งนานยิ่งดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ปรึกษากับคุณหมอละก็โอเคละอุ่นใจขึ้นได้ เยอะละตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับแค่ว่าน้องจะต้องอยู่ตู้นานหรือไม่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็ใช้กำลังใจเป็นหลักนะครับควบคู่ไปกับการรักษาครับ
ทาง
ครับ
ปลอดภัย100%ยัง
ก็ จริงๆตอนนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะครับก็เหมือนกับน้องน้องก็เติบโตได้ดีแล้วก็อาการคุณโอปอก็ควบคุมได้ดีครับ หรือว่าถึงว่าจะต้องคลอดเร็วหรือเร็วในเร็ววันหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ซึ่งทางคุณหมอก็ยังคาดเดาไม่ได้เนี่ยก็มีทีมแพทย์ที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ ครับผม
ทางครอบครัวทางของพี่โอปอค่ะดูแลกัน
อ๋อต้อง <chuckles> ครับ ต้องบอกเลยว่าในครอบครัวเนี่ยนะครับผมว่าเป็นพลังที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสุดท้ายแล้วคนที่ เป็นหลักให้เรายึดจริงๆอ่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ นะครับ คือ รู้เลยว่าแบบ คุณพ่อคุณแม่รักเรามากแค่ไหน แล้วเราก็เรียนรู้เลยว่าเรารักลูกเรามากแค่ไหน ครับ
ขนาดยังไม่ได้ออกมาเราก็มีความรู้สึกถึงความเป็นพ่อ
โอ้มันเหมือนบทเรียนที่สอนผมอย่างจังอะ ว่า เนี่ยคือบทบาทความเป็นพ่อในจุดเริ่มต้นครับ ครับ
เพราะว่าปีหน้าเราก็จะฉลองวันเกิดกันครบ4คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
โทษนะครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างกับวันเกิดในปีนี้อาจจะผ่านไปลำบากนิดนึง
อ๋อ <chuckles>
อาจจะมี แบบ อะไรมากระทบจิตใจ
ครับครับ ก็จริงๆก็ คุยกันตลอดนะครับว่าวันเกิดจะเห็นเลยว่าวันเกิดผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันฟุ่มเฟือยหรือว่าฟู่ฟ้าอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้วยกัน ครับ แต่ว่า ปีนี้ถึงแม้ว่าสถานที่จะเปลี่ยนไป คือ ได้ฉลองกันใน โรงพยาบาลเนาะฉลองกันในห้องคลอดอะไรเงี้ย แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมว่าครับ
พี่โอ๊คพูดให้กำลังใจพี่ปอยังไงบ้างแล้วพี่ปอพูดให้
โอ้เดี๋ยวเขาดูเขาต้องเครียด <laughs>
อืม ให้พี่โอ๊คร้องไห้
ครับ จริงๆก็ให้กำลังใจกันโทษครับ จริงก็ให้กำลังใจกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ บอกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือการมองโลกในแง่ดีแล้วก็ปฏิบัติตนให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อยู่เสมอ อยู่ใกล้ๆเสมอเมื่อเขาต้องการนะครับ อืมครับ
ดาด้าบอกว่าแบบโทรไปบอกพี่โอ๊คว่าต้องเตรียมของอะไรยังไงให้น้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่โอปอแบบตอนนี้ไม่สามารถ
<laughs> ครับ ครับ อ๋อครับครับก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วผมก็เป็นคุณพ่อก็ต้องเป็นฝ่ายเตรียมเพราะคุณแม่ต้องพักผ่อน
ค่ะ
ก็ผมก็เป็นคนจัดการทั้งหมดตอนนี้ครับผมครับ
ของเรียบร้อยหมดเลยอะ
โอเคครับเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับ
จิตใจตอนนี้พี่โอปอเป็นไงบ้างคะปกติคนจะเห็นแค่เห็นพี่ปอในมุมแบบ
ดีครับดีครับ อืม
อารมณ์ดีตลอด
เฮฮา
ครับ ก็ ในช่วงแรกก็ยอมรับว่าตั้งตัวกันไม่ได้ทั้งคู่ นะครับ ก็ ต้องตั้งสติอะครับ เรื่องนี้ธรรมะช่วยเราได้มากครับผม คือเราเป็นพุทธศาสนิกชนทั้งคู่นะครับ เราก็เชื่อเรื่อง บทเรียนชีวิต นะครับกรรมศีลทั้งหลายอะไรเงี้ยครับ มันก็ทำให้เราดึงเราลงมา อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด นะครับช่วงแรกก็ยอมรับว่าปรับตัวไม่ได้เลยครับก็ มันหดหู่มากอะไรอย่างเงี้ยมันแย่ๆกันไปหมดนะครับแต่ว่า ในเวลาไม่กี่วันนะครับ 2-3 วันนี้ ต้องยกย่องคุณโอปอมากเขาเป็นคนที่เข้มแข็งมาก ครับผมก็ เป็นหลักให้เขาอะผมถือว่าผมต้องเป็นหลักให้เขาผมต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกกับภรรยาผม แล้วก็ผมว่า อันนี้ถือว่าสำเร็จมาขั้นหนึ่งละ ครับ
ยังทำงานปกติไหมคะนะตอน
ครับด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบก็ จริงๆในช่วงแรกก็ต้องขอบพระคุณนะครับทั้งคนไข้แล้วก็ โรงพยาบาลแล้วก็รวมถึงทุกๆหน่วยงานที่ผมเกี่ยวข้องว่าทุกท่านก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจอาจจะต้องมีขลุกขลักบ้างในช่วงที่ต้องเตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลและเตรียมตัวทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราต้องเป็นคนที่จัดการทั้งหมดเองนะครับแต่ก็ ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นผมก็ทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบ เราก็ทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าตามอาชีพแล้วเราก็ต้องทำงานต่อไปนะครับ
ปอพักงานยาวเลยใช่ไหม
พักยาวครับ พักยาวครับ
พี่อยากฝากบอกอะไรพี่โอปอไหมคะเผื่อเขาเปิดดูทีวีพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> บอกกันทุกวันอยู่แล้วพรุ่งนี้เช้าก็อยู่ด้วยกัน
ได้ดู
ก็ดีใจที่ได้แต่งงานกัน แล้วก็ อนาคตจะเป็นยังไง มันก็ ทุกวินาทีที่ผ่านมาดีที่สุดแล้ว อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ คือเรื่องดีทั้งนั้นครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่เข้มแข็ง นะครับแล้วก็ ขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอทั้งทุกข์แล้วก็สุขครับ ครับขอบคุณครับ
พี่เข้มแข็งมากอ่ะ <laughs>